เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นอภินิหารเกี่ยวกับบารมีของครูบาขาวปี หรือครูบาศรีวิชัยน้อย แห่งวัดพระพุทธบาทผาหนาม ตำบลลี้ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน เรื่องราวนี้นำมาจากนิตยสารโลกทิพย์ ท่านครูบาขาวปี ทายาททางธรรมที่ได้สืบเนื่องงานพัฒนา และรับมอบหมายจากท่านครูบาศรีวิชัย หลายชิ้น หลายงานจนได้รับคำชมเชยจากท่านว่าเป็นครูบาศรีวิชัยน้อย นักบุญล้านนาองค์ที่สอง ท่านได้สร้างผลงานไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นถาวรวัตถุ ทั้งศาสนจักรและอาณาจักร ซึ่งท่านได้มีส่วนร่วมไม่ต่ำกว่า100แห่งตลอดอายุขัย 83 ปีของท่าน จึงได้รับโล่เกียรติคุณจากทางราชการมากมาย แม้ในด้านการเผยแผ่พระธรรม ท่านก็ได้ปฏิบัติควบคู่กันไปด้วย ท่านเป็นแบบอย่างแก่มนุษย์ทั้งหลายที่เพียรพยายามสร้างแต่คุณงามความดี ไม่ให้จิตใจตกอยู่ในฝ่ายต่ำ สมควรที่นักพัฒนาทั้งหลายในปัจจุบันนี้จะดำเนินรอยตาม แม้แต่พระท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ผู้มีอำนาจล้นเหลือในระหว่างปีพุทธศักราช 2502 ถึง 2506 ได้รับทราบผลงานของท่านครูบาขาวปี ยังใคร่ปรารถนามานมัสการกราบคารวะท่าน ผู้มีใจมุ่งพัฒนา ย่อมอุทิศเพื่อบวรพระพุทธศาสนาและสังคมโดยรวม ไม่ปรารถนาผลตอบแทนแต่ประการใด แม้ว่าท่านครูบามิได้มีสมณศักดิ์หรือสถานภาพที่สูงส่งในสังคมก็ตาม แต่ท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ก็ได้ปรารถนาตัวจะช่วยอุปถัมภ์ในการก่อสร้างโรงเรียนที่อยู่ในชนบทที่ห่างไกลให้ครบ100หลังก่อนที่พระท่านจะถึงแก่อสัญกรรมไม่นาน เรื่องราวของท่านครูบาขาวปี ยังมีอีกมากมายที่เกิดจากการเล่าขานของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ ซึ่งนับวันยิ่งจะสูญหายเลือนเลือนไปกับกาลเวลา หากไม่ได้บันทึกไว้เป็นหลักฐานในส่วนนี้อีกส่วนหนึ่ง ย่อมเป็นสิ่งที่ยากต่อผู้เรียบเรียงเรื่องราวของครูบาเป็นผู้มีอริยบุคคลในภายภาคหน้าให้สมบูรณ์ต่อไป มูลเหตุที่ได้นำเรื่องราวเล่าขานที่มาเผยแผ่นี้ เพื่อมิให้อนุชนรุ่นหลังได้ลืมเลือนไปโดยง่าย อีกทั้งจะเป็นเม็ดทรายที่จะก่อรูปเป็นกุศลวัตถุอนุสาวรีย์แห่งท่านในความดีที่มีต่อมวลมนุษย์ อีกทั้งจะเป็นเม็ดดินเม็ดทรายที่จะก่อรูปเป็นกุศลวัตถุอนุสาวรีย์ในความดีของท่านที่มีต่อมวลมนุษย์ ซึ่งเรื่องนี้เริ่มจัดดำเนินการให้เป็นรูปเป็นร่างอย่างแท้จริง ภายใต้ความเห็นชอบของครูบาวงหรือพระครูใบดีกาชัยวงศาพัฒนา แห่งวัดพระพุทธบาทห้วยต้ม มิใช่แต่เป็นเพียงคำปรารภของผู้ที่มาเยือนที่พระบาทผาหนามครั้งแล้วครั้งเล่า ตลอดกาลเวลา10 ปีที่ท่านได้ละสังขารจากโลกนี้ไปแล้ว เรื่องที่จะเล่าขานในที่นี้ก็ยังไม่เคยลงพิมพ์มาก่อนโดยส่วนใหญ่ เรื่องที่หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการปราบผี ในสมัยที่ท่านครูบาศรีวิชัย ท่านดำรงขันอยู่ ท่านได้ทราบโดยญาณเห็นถึงความสำคัญของเจดีย์พระธาตุ5 ดวงในอำเภอลี้ ว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ได้มีพระพุทธเจ้าหลายพระองค์ได้ทรงเคยมาพำนักในสถานที่แห่งนี้ และเจดีย์สถานแห่งนี้ได้รับการสถาปนามามากกว่า1,000 ปีแล้ว จากพระนางจามเทวี ได้ชำรุดทรุดโทรมไป เห็นควรที่จะได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ จึงให้คณะกะเหรี่ยงซึ่งเป็นชาวบ้านมาหักร้างถางพง แต่ก็ไม่มีผู้ใดกล้า เพราะสถานที่แห่งนี้ ชาวบ้านถือกันว่าผีดุ มีความน่ากลัวเต็มไปด้วยต้นบุญนาค มีชาวบ้านหลายรายเคยตัดต้นไม้เหล่านี้ ต้องมีอันเป็นไปโดยไม่ทราบสาเหตุ ทำให้ชาวบ้านเข็ดขยาด ลือกันไปให้แซ่ดทั่วอำเภอลี้ จนกระทั่งครูบาศรีวิชัย ต้องมอบหมายพระหนุ่มท่านครูบาขาวปีมาโดยเฉพาะ และได้นำศรัทธาไปถึงสถานที่ดังกล่าว หลังจากครูบาขาวปีได้นำก้อนหินในสถานที่แห่งนั้น มาบริกรรมทำพิธีอยู่ครู่หนึ่ง และโยนไปโดยรอบ ท่านจึงประกาศให้คณะศรัทธา ลงมือฟันต้นบุญนาคในบริเวณวัดทันที เพื่อดำเนินปรับปรุงพัฒนาสถานที่ และคณะศรัทธาชาวบ้านก็ไม่ได้รับอันตรายแต่ประการใดในเวลาต่อมา จากเหตุการณ์ในคราวนั้นมีส่วนเกื้อหนุนทำให้ชาวบ้านเล่าลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ในหมู่บ้านกะเหรี่ยงหรืออย่าง แสดงถึงการใช้แววของนักบุญองค์ที่สองแห่งล้านนาไทย เปรียบประดุจเพชรที่ได้รับการเจียระไนในเบื้องต้นแล้ว เรื่องที่สอง ระงับภัยโจร พ่อเฒ่าฝนเป็นโยมอุปถากท่านครูบาขาวปีมาหลายปี ปัจจุบันมีอายุ 86 ปี ได้ย้อนระลึกถึงเหตุการณ์ณตำบลห้วยไคร้เขตรอยต่อระหว่างอำเภอลี้กับอำเภอเทินว่า ในสมัยก่อนแถวนั้นยังเป็นป่าอุดมสมบูรณ์ที่มีช่องทางระหว่างเขามาบรรจบกัน ซึ่งโจรผู้ร้ายในสมัยนั้น ใช้เป็นช่องทางเดินสำหรับลักวัวควายของชาวบ้าน โดยหลบหนีออกทางนั้นเป็นประจำ เพราะความชุกชุมอย่างดาษดื่นนั่นเองก่อให้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายแก่ประชาชนเป็นอันมาก เจ้าหน้าที่บ้านเมืองมักดูแลไม่ถึง ผู้คนในสมัยนั้น ก็มีไม่มากเช่นเดียวกัน สมัยนั้นประชาชนถิ่นนั้นไม่ทราบจะหันหน้าไปพึ่งใคร ต่างก็มุ่งมาหาท่านครูบาขาวปี ผู้เป็นเอกแห่งมหาชน ได้รับการร้องขอให้ท่านไปช่วยจัดการกับพวกโจรให้ที ท่านครูบาก็ตอบว่า เรานั้นเป็นพระจะให้ไปรบกับโจร ก็จะถูกเขายิงตายนะสิ ชาวบ้านท่านหนึ่งกล่าวว่า ไม่ได้หมายความว่าเช่นนั้นครับ คือขอให้หาวิธีใดก็ได้ อย่าให้โจรมันมาลักวัวลักควายชาวบ้านอีกก็ได้ครับ ในที่สุด ครูบาทนสงสารชาวบ้านที่มารบเร้าไม่ได้ ท่านก็ได้ตอบว่า อ้าวไปก็ไป เมื่อท่านได้ติดตามชาวบ้านไป ท่านได้นำหินติดตัวไป 2-3 ก้อน จนถึงบริเวณเส้นทาง ที่ใช้สัญจรของโจรเป็นประจำ ท่านก็บ่นอุบอิบอุบอิบแล้วก็เป่าหรือเสกคาถาที่สุดก็หาเดาได้ แล้วก็โยนหินลงไปในช่องเขาทางที่โจรผ่าน ก็มีพิธีสั้นๆ พอเสร็จแล้วท่านก็เดินทางกลับ ชาวบ้านบางคนบ่นว่า แหมทำแค่นี้หรือจะมาปราบโจร บางคนก็หัวเราะกล่าววิจารณ์ว่า อวดตัวเป็นผู้วิเศษมากเลย โดยที่ประชาชนนั้น ก็ไม่ได้สืบสาวราวเรื่องต้นตอแต่อย่างใด มีแต่ตำหนิติเตียน ต่อมาประมาณครึ่งเดือน มีวัวควายหายอีก ชาวบ้านได้รวมกลุ่มและติดตามสะกดรอยเท้าสัตว์และพวกโจรไป ปรากฏได้ควายคืนมาถึง 2-3 คราว ติดต่อกันจนเป็นที่อัศจรรย์ ภายหลังได้มีการเปิดเผยเหตุการณ์จากชาวบ้านต่างถิ่น ซึ่งยึดอาชีพเป็นโจร ได้บอกกล่าวกับชาวบ้านด้วยกันให้รู้หลังเลิกอาชีพโจรว่า เมื่อลักวัวควายเดินมาถึงช่องทางสัญจรที่ครูบาได้ทำพิธีไว้ ควายก็จะมีอาการดุร้ายขึ้นมาทันที ไล่ขวิดพวกโจรไล่ทำร้ายบ้าง ควายบางตัวดื้อดึงไม่ยอมเชื่อฟังคำสั่ง สะบัดเชือกหนีกลับมาทางเส้นทางเดิม ต่อมาโจรจำเป็นเหล่านั้นได้ยินคำเล่าลือจากชาวบ้านว่า ท่านครูบาขาวปีได้กระทำพิธีปราบโจรณสถานที่นั้นไว้ พวกโจรจึงเกิดความละอายและเกรงกลัว ในที่สุดก็เลิกอาชีพโจรในเวลาต่อมา โดยได้เปิดเผยเหตุการณ์นี้ให้กับชาวบ้านได้ฟังกัน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ชาวบ้านก็ขายความวิตกเรื่องทรัพย์สิน นอนหลับอย่างเป็นสุข ความร่มเย็นก็ได้บังเกิดขึ้นอีกครั้ง เรื่องที่3มาดีย่อมไม่มีเหตุ ท่านพระภิกษุรูปหนึ่งพำนักอยู่ที่ศาลาท่าน้ำดอยเต่า ได้ปรารภกับโยมท่านหนึ่งถึงความดีของท่านครูบาขาวปีว่า นานวันประชาชนทั้งหลาย เริ่มจะลืมเลือน จึงชักชวนโยมท่านหนึ่งไปกราบนมัสการ ครูบาชัยวงศ์ณวัดพระบาทห้วยต้ม และนิมนต์ท่านเป็นประธานในการสร้างอนุสาวรีย์ครูบาขาวปี โดยอาศัยศรัทธามหาชนในการสนับสนุนการก่อสร้าง อันเป็นการแสดงกตเวทิตา รำลึกถึงคุณงามความดีที่ได้จันลงไว้ การเดินทางไปพระบาทห้วยต้ม ได้เหมารถจากในตัวเมืองเชียงใหม่ไป มีคนขับรถชื่อนายมอม ขณะเดินทางกลับ คณะผู้จ้างเหมาไม่ได้มีความรีบร้อนแต่ประการใด และไม่ได้สั่งให้ขับรถเร็ว แต่ด้วยความคึกคะนองของนายมอม ซึ่งเป็นวัยรุ่นประมาณ 20 ปีเศษ ได้รีบร้อนเดินทางกลับเชียงใหม่ เพื่อที่จะได้รับจ้างขับรถในเวียงในวันนั้นต่อไป ได้ขับรถสองแถวกลับด้วยความเร็วเฉลี่ยประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จนมาถึงทางโค้งเลยโรงพยาบาลอำเภอลี้มาเล็กน้อย มีวัยรุ่นซึ่งเป็นหญิงสาวพนักงานในร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ในตัวอำเภอลี้ ขับจักรยานยนต์ตัดหน้าบนทางโค้ง เพราะคิดว่าคงจะข้ามพ้นไปอีกฝั่งหนึ่งได้ ในระยะถึงประมาณ 20 เมตร ผลคือรถคันนั้นชนกับจักรยานเข้ากลางคัน มีรอยเบรกล้อยาวประมาณ 10 เมตร ตัวผู้หญิงกระเด็นพลัดตกลงไปข้างทาง โดยไม่ทันเห็นว่าเป็นใครด้วยซ้ำ ขณะผู้จ้างเหมาบอกกับนายหม่อมให้หยุดรถเพื่อดูแลคนเจ็บก่อน แต่นายหม่อมหาหยุดรถไม่ตามสัญชาตญาณของตีนผี ขณะเดินทางได้ตั้งจิตอธิษฐานถึงครูบาศรีวิชัย และท่านครูบาขาวปี ขณะที่นั่งรถผ่านวัดพระบาทผาหนาม ทำไมต้องเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นน้อ เมื่อเรามาดี ขอให้เด็กคนนั้นอย่าได้ใครเป็นอะไรเลย จากนั้นได้นำคนขับเข้ามอบตัวต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ด่านแม่ตื่น ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สอบถามกับโรงพยาบาล ผลก็คือเด็กสาวไม่ได้เป็นอะไร เพียงเย็บที่ขา8 เข็ม หมอให้นอนพักรอดูอาการที่โรงพยาบาล1 คืน และให้กลับบ้านในวันรุ่งขึ้น สภาพเด็กเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลย ส่วนจักรยานบี้แหลกไปทั้งคัน ชาวบ้านเห็นแล้วก็ไม่เชื่อคนขับรถจักรยานจะรอดไปได้ คนขับรถได้ชดใช้ค่าเสียหายจนเป็นที่พอใจแก่ทุกฝ่ายแล้ว ศาลได้สั่งปรับและรอลงอาญา2 ปี จึงกลับบ้านมาหาลูกเมียในเชียงใหม่ได้ เรื่องที่ 4 รถมหาสนุก นายวิชัยอยู่บ้านหนองปู อำเภอดอยเต่า สมัยเมื่อเป็นหนุ่มครบเกณฑ์รับราชการทหาร ได้เล่าให้ฟังว่า สมัยที่เส้นทางอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ ถึงบ้านแม่ตื่นอำเภอลี้จังหวัดลำพูน มีสภาพเป็นดินลูกรัง วันนั้นท่านครูบาขาวปีได้เดินทางไปพระบาทตะเมาะ ผ่านบ้านหนองปูโดยรถบรรทุก มีเส้นทางอยู่ช่วงหนึ่ง ซึ่งสะพานไม้ผุพังที่ใช้ข้ามลำธาร ตรงคอสะพานมีสภาพชำรุดคดเคี้ยวไปมาในสมัยนั้น คนขับรถที่ครูบาขาวปีนั่งมา ได้นำรถหลบหลีกหลุมบ่อ เลี้ยวจากสะพานได้ลงอ้อมไปตามห้วยที่ไม่ลึกมาก ตีโค้งเข้าถนนลูกรังที่เชื่อมกับคอสะพานอีกด้านหนึ่ง ซึ่งมีสภาพคดเคี้ยวเป็นหลุมเป็นบ่อ ก็วิ่งขึ้นสู่เนิน ซึ่งเป็นทางคดเคี้ยวเป็นวงโค้งมาสู่ที่ชันขึ้นไปเรื่อยๆ เกิดสภาพรถเครื่องร้อนหมดกำลัง แต่คนขับก็กระหน่ำเท้าเหยียบคันเร่ง เพื่อให้รถพ้นเนินไปให้ได้ช่วงนั้น บังเอิญรถพลาดหลุดกระทบกับพื้นดังข้องแข้ง คนขับรถเกิดความตระหนกตกใจกระโดดหนี พอรถเริ่มถอยหลังกลับลงสู่ข้างล่าง ขณะนั้นครูบามีสติดีมาก ได้ยืนอยู่บนรถบรรทุกด้านหลัง เห็นคนขับรถขยับท่าจะกระโดด ก็ได้ร้องห้ามไว้ แต่ไม่ไหวเท่ากับสารถีหัวเห็ด ซึ่งกระโดดพรวดลงไปเสียก่อน ในที่สุดรถก็ค่อยไหลลงมาตามทางโค้งทางลาดชันของถนนลูกรัง โดยขาดการควบคุม จนไหลมาหยุดระหว่างห้วยพอดี หากรถไม่เลี้ยวถอยหลังมาตามทาง และพุ่งตรงตามธรรมดา ก็คงตกเหวเป็นแน่ ในที่สุดรถก็ค่อยๆไหลมาตามทางโค้งที่ลาดชันของถนนลูกรัง โดยขาดการควบคุม จนไหลมาหยุดระหว่างห้วยพอดี หากรถไม่เลี้ยวถอยหลังมาตามทาง พุ่งตรงตามธรรมดาก็คงตกเหวเป็นแน่ อานิสงส์ของคุณงามความดีนั้น ย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม มีคนในเหตุการณ์สงสัยกันมาก ทั้งที่รถถอยหลัง ขณะที่เผาหลุดนั้น มีลักษณะเหมือนมีคนมาบังคับ ให้เลี้ยวตามทางโค้งได้อย่างไร อานิสงส์ของคุณงามความดีนั้น ย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม กฤษดาภินิหารจึงบังเกิดขึ้น บางท่านอาจมีความเห็นแย้งว่าเป็นความบังเอิญ แต่ความบังเอิญนั้นคงไม่สามารถนำรถเผาหลุดไหลมาตามทางโค้งถนนทุกเลี้ยวได้ เว้นแต่อภิญญาห้าที่ปรากฏขึ้นแก่จิตที่ฝึกดีแล้วเท่านั้น ที่จะแปลกแยกในส่วนความเห็นของเหตุการณ์นี้ออกไป เรื่องราวที่ 5 ฝนทิพย์ จากความทรงจำของพ่อน้อยคำหรือพ่อน้อยหมายความในที่นี้ก็คือ ผู้ที่บวชเป็นสามเณรแล้วสึกออกมาทางเมืองเหนือเรียกว่าพ่อน้อย อายุท่านได้75 ปีแล้ว ท่านได้คลุกคลีตีโมงกับท่านครูบาขาวปีมาตลอด โดยปกติพวกกะเหรี่ยงหรือทางเหนือเรียกว่าพวกยางนับถือท่านครูบาขาวดุจเทพเจ้าของเขา ในท้องถิ่นอำเภอลี้มีช่วงหนึ่งประมาณ2 ปีฝนไม่ตกมีสภาพพื้นดินอากาศแห้งแล้ง พวกกะเหรี่ยงได้ประชุมหารือและเข้ามาหาท่านครูบาแสดงความคิดเห็นว่า พวกเราคงจะอยู่กับท่านครูบาไม่ได้แล้วล่ะครับ จะปลูกข้าวบนดอยหรือข้าวไร่ก็ไม่ได้ผลเพราะไม่มีน้ำฝน น้ำจะดื่มกินก็ไม่มีพวกเราจำเป็นต้องย้ายบ้านล่ะครับ ครูบาถามว่า พวกสูจะย้ายไปที่ใดเล่า กะเหรี่ยงตอบว่า หมู่เฮาจะไปหาหมู่บ้านใกล้ๆที่มันมีน้ำ คงจะมาหาครูบาบ่อยๆไม่ได้ นานๆจะมาหาครูบาทีครับ ครูบามีงานบุญก่อสร้างพวกเฮาคงจะมาช่วยไม่ได้ครับ ครูบาก็แย้งว่า พวกสูอย่าไปไหนเลยสร้างวัดก็ยังไม่เสร็จ พวกกะเหรี่ยงได้ทีก็พูดจาประสาซื่อ ถ้าจะให้พวกเฮาอยู่ช่วยครูบาสร้างวัดให้เสร็จครูบาก็ช่วยทำฝนให้ตกหน่อยสิครับ ครูบาฟังแล้วก็ยิ้มและได้กระทำเชิงหยอกโดยไปหยิบทรายจากพื้นดินกลางแจ้ง แล้วก็ซัดโปรยขึ้นไปในอากาศและพูดว่าตูทำฝนให้พวกสูแล้ว เมื่อครูบาขาวปีกระทำการเสร็จแล้วท่านได้เดินกลับเข้ากุฏิ กะเหรี่ยงยางได้เดินตามเข้าไปก็ไม่ได้แสดงอาการไม่เชื่อเหมือนสมัยที่ท่านอยู่ในวัยกลางคน เพียงอึดใจเดียวต่อมาเหมือนมีปาฏิหาริย์ ท้องฟ้าที่ใสพื้นดินที่แห้งด้วยแสงแดดเผา ก็ได้มีเมฆหมอกมาบดบัง และไม่ได้มีพายุฝนโปรยปลายลงมา นำความชุ่มชื้นมาสู่มวลประชาชาวกะเหรี่ยงยางอย่างดีใจ บอกพวกชาวบ้านเป็นข่าวไฟลามทุ่งให้ชาวบ้านงดการย้ายบ้าน มารวมตัวกันทำบุญกับครูบานานถึง3 วัน 3 คืนอันเนื่องจากฝนตกลงมาสมเจตนาของเขาแล้ว เรื่องที่ 6 ครูบาปราบเสือ ในอดีตอำเภอลี้คือป่าอนุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันไม้และสิงสาราสัตว์ ประวัติศาสตร์ของหริภุญชัยเป็นอย่างนั้น บางช่วงแห่งเวลาบริเวณอำเภอลี้เป็นที่หลบภัยของอดีตกษัตริย์ที่ถูกภัยคุกคามทางการเมืองจากอาณาจักรภายนอกเสมอๆเพราะพื้นที่ภูเขาสลับซับซ้อนหลายลูกยากแก่การติดตามมีสัตว์ป่าชุกชุมรวมทั้งเสือลายพาดกลอน มีลำธารและแม่น้ำเป็นปัจจัยเพียงพอในการดำรงชีพ ช่วงสมัยก่อนเมื่อปีพุทธศักราช 2500 ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนกับเสือหลายพาดก่อนเป็นอันมาก มาหาเหยื่อในหมู่บ้านกินสัตว์ของชาวบ้านอยู่เสมอๆ ทุกคืนชาวบ้านต้องอดตลับขับตะนอน ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน คอยสุมไฟเพื่อให้เสือกลัว ก็มีบางคราวเสือได้ทำร้ายเด็ก ขณะที่พ่อแม่ออกไปทำไร่ ชาวบ้านเมื่อมีความเดือดร้อนขึ้นเป็นลำดับ ก็ได้มาขอร้องให้ทุนครูบาขาวปี ช่วยบำบัดทุกข์ปราบเสือให้ที ครูบาถึงกับอุทานว่า มีเรื่องอะไรก็มาหาเฮา เฮาบ่ฮู้จะปราบได้ ยิงปืนก็บ่เป็น ฆ่าสัตว์ก็ทำบ่ได้ เพราะเฮาบ่กินเนื้อสัตว์อยู่แล้ว พวกชาวบ้านอุทธรณ์ว่า ครูบาครับ ขอแค่นี้ไม่ได้หรือครับ ช่วยโปรดพวกเราหน่อยเถอะ เสือมันไปกัดเด็กลูกหลานหมู่เฮาด้วยครับ ท่านครูบามีนิสัยรักเด็กอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ถึงกับกล่าวด้วยความตกใจว่า เอ มันกินกระทั่งเด็กด้วยหรือ ชาวบ้านได้ตอบทันควันว่า ไม่เชื่อถามชาวบ้านละแวกนั้นดูได้ครับ เพิ่งฝังศพเด็กมานี่เอง คราวนี้ครูบาก็ได้มาโปรดชาวบ้านอีก ได้เดินทางไปกับคณะศรัทธา เพื่อดูร่องรอยบริเวณที่เสือเพ่นพ่านและทิ้งหลักฐานไว้ ท่านได้สังเกตและได้สั่งชาวบ้านไปเก็บก้อนหินมาให้ท่าน บริกรรมภาวนา และนำหินเหล่านั้นไปวางทับรอยเสือ และท่านได้ประกาศว่า ต่อไปนี้เสือพวกเองเข้ามาไม่ได้อีกแล้ว เดี๋ยวเฮาเป็นเสือใหญ่กว่าพวกเองอีก ถ้าเข้ามาก็จะกินพวกเองแล้ว หลังจากนั้นเรื่อยมา เรื่องเสือก็กลับกลายจากร้ายเป็นดี ไม่มีเสือตัวใดมาปรากฏให้ชาวบ้านเห็นในเรื่องแปลกๆอีก เรื่องเหล่านี้ยังคงเป็นเรื่องลี้ลับ เช่นเดิม เป็นความลับของสวรรค์ สำหรับผู้สนใจในการปฏิบัติธรรม อาจไม่ใช่เรื่องแปลก คำกล่าวธรรมดาถ้าออกจากผู้มีอริยธรรม อภิญญาห้าแล้ว ทุกสิ่งเสมือนสำเร็จดังประสงค์ตั้งใจไว้ ทุกสิ่งสำคัญที่ใจและสำเร็จด้วยใจ ดังพระพุทธวจนะได้ทรงตรัสไว้ เรื่องที่ 7 อนุสรณ์สถาน วัดพระบาทผาหนาม เป็นสถานที่สุดท้ายที่ท่านครูบาอภิชัยขาวปี มาจำพรรษาพำนักในช่วงปัจฉิมวัย มีอายุได้ 83 ปี คณะศรัทธาวัดสันทุ่งห้ามแห่งจังหวัดลำปาง ได้มานิมนต์ท่านเป็นประธานก่อสร้างที่วัดทุ่งห้าม ไม่นานคณะศรัทธาจากวัดท่าต้นธงชัย จังหวัดสุโขทัย ได้มานิมนต์ไปเป็นประธานในการสร้างวิหาร เมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2520 พอล่วงพ้นในวันที่ 3 มีนาคม 2520 ท่านก็ได้จากไปอย่างสงบ ผลงานที่ได้ถวายแด่บวรพระพุทธศาสนา ความเมตตาที่มีต่อประชาชนยังไม่สิ้นสุด ในการเป็นประธานการสร้างโรงเรียน โรงพยาบาล และสถานที่ราชการในช่วงระยะเวลา 24 ถึง 83 ปี นับรวมได้ทั้งสิ้น 96 แห่ง ทั้งนี้ไม่รวมถึงงานที่ครูบาศรีวิชัยเป็นประธาน และท่านได้นำพวกยางหรือกะเหรี่ยง เข้าร่วมในการสนับสนุนพัฒนาอีกหลายๆแห่งในฐานะลูกศิษย์ช่วยหนุนครูบาอาจารย์ ดังเช่นถนนขึ้นดอยสุเทพเป็นต้น แต่งานพัฒนาขึ้นพระบาทผาหนาม และในส่วนอื่นของอารามพระบาทผาหนามยังไม่เสร็จบูรณ์แล้วเสร็จ คณะศรัทธาที่เคยนิมนต์จากสถานที่ต่างๆ ถูกกลืนเข้ากับกระแสกาลเวลา ต่างก็เงียบงันกันไปหมด พระครูใบดีกาชัยวงศาพัฒนา แห่งวัดพระบาทห้วยต้ม ตำบลลี้ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ได้กล่าวกับญาติโยมทั้งหลาย ที่วัดพระธาตุห้าดวง เมื่อวันที่ 10 เมษายน 2530 ท่านครูบาขาวปี ท่านเป็นนักบุญแห่งล้านนา ช่วยบ้านเมืองสร้างสรรค์โรงเรียนทุกที่ทุกแห่ง ฉะนั้นพวกโยมทั้งหลาย ดีใจเห็นคุณของท่านแล้ว ก็หาอนุสรณ์ไว้ ช่วยกันสร้างอนุสาวรีย์ไว้ ที่ท่านอยู่วัดผาหนาม เพื่อลูกหลานจะได้เห็นได้สืบต่อไป